สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้นะคะหญิงนุชจะพามากินส้มนะคะ ส้มหมากกูสเบอร์รี่เนาะอันนี้หนามมีเด้ปักมือนุชบางหันนะคะ นี่เลย บางหันไม่ได้ระวังนะคะหนามปักนะ หนามปักมือข่อยพี่น้องเอ้ย นี่เสียงรถไฟเหมือนเดิมนะคะ พามาเก็บหมากอันนี้นะคะ เห็นปะ เห็นไหมเอาซอสน้ำความได้ไปแต่สดนะคะ หนามปักข่อยบางหันมึงดู ดกวะ ผู้ดักกักซากอยู่นะคะ กักซากแต่ว่าดกมาก แต่ว่ามันหน่วยมันใหญ่เนาะ หนามปักมือบางหันเจ็บอยู่เด้อ นี่สดๆจากต้นเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เลย เห็นปะ ต้นนี่นะคะ ข้างใต้นี่บ่มีบ่เนี่ย นี่เลย เราก็ได้มา นิดหน่อยแล้วนะคะ เจียวของเรา เจียวเจียวเจียว เดี๋ยวนะคะ เอานี่ เห็นปะ เห็นนุชไหมคะทุกคน กล้องข่อยสิบ่อันนั้นบ่นี่ นี่เห็นบ่เจียว เจียวบักพริก นี่นะคะ นี่นะตากแดดได้นี่ ป๊าดน้ำนี่ปักมือข่อยเจ็บคักเจ็บแน่ ตั้งไว้นี่ นี่นะจ๊ะ กินแบบนี้เลยค่ะ บ่ต้องนุชดอก มึงนี่ เห็นบ่นี่ เจียวมันเอามา ทุกคน นี่เลยนะคะ เห็นบ่ ข่อยมือหนึ่งถือกล่องอยู่นะคะ แซ่บมาก เห็นปะ ย่างไป เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักนะคะจังหน่อย แซ่บแฮง แซ่บแซ่บ จังหน่อยโซเลกัน อร่อยมากเราจะมากินต้นนี้นะคะมัน very nice เผ็ดแห้งนะคะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัว ว้า
How is this thing getting wet? It's coming from its mouth, but I don't know how.
เก็บค่าต้นเลยนะคะ ไม่ ได้ล้างเลยได้ยินหมดบ่ล้างเลยธรรมชาติมากเลย
Can you go away? Can you go away, Mommy?
กลัวไว้จังได้
To the sun and do your video.
I am doing video here.
No, ew.
ลองดูพี่น้อง แซ่บแฮง
Ew, you're disgusting. I'm not gonna sleep next to you tonight.
<laughs>
You're gross. Yeah, cool.
แซ่บแล้วพี่น้องไปกินต่อกันนะพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บนะคะกินต่อกันนะคะ เดี๋ยว เราจะวางกล้องไว้ตรงนี้นะคะ อย่าขวมอย่าล้มนะ มา คุณนะทุกคน เอาหน่อยเอาหน่อย เดี๋ยว แบ่งแก้วกันนะคะคนละต้น <laughs> เรียกว่า this
Ew, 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 ew. You want more?
อร่อย
Gooseberry?
Gooseberry.
You want more?
Be careful, it's very sharp.
I know, but you want more?
Be careful. เอาเลยเก็บมาให้นะ แก้วใหญ่ใช่ไหม
You say you want gooseberry?
แก้วใหญ่เสือข่อยพี่น้อง แซ่บหลาย
Who wants a gooseberry? I got some for sale.
Very nice.
I got some for sale right here. Who wants gooseberry?
เอามาให้แบบไหม เก็บมาอีกเอามาอีก Be careful นะ
About me.
Very
No.
เอาเลยเก็บมาใส่ถ้วยแก้วให้คุณแม่นะคะ เก็บแม่คุณแม่เลยอเล็ก
No.
คุณแม่อยากกินสม
Give me.
อเล็กทอกไหมครับ ทอก very nice แก้วเต็มปากไปเนี่ย
Beep.
แม่อ้อนมาเอาด้ามต้นวันหรือยังกับวันมีเดียมวันโอเค
I don't know what younger and medium ones are. They all look the same.
I think that's all of them.
สัวมากุดปลิ
Sorry, no, there's no more. We all sold out. So wow.
แซ่บหลาย อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แซ่บ อเล็ก say bye ไหม No อเล็กไม่ say bye.